Harley-Davidson รู้จักกันดีในชื่อ Harley หรือในเมืองไทยนิยมเรียกกันว่า Harley นั่นเองค่ะ เป็นบริษัทผลิตรถจักรยานยนต์จากสหรัฐอเมริกา มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่มิลวอกกี้ รัฐวิสคอนซิน ซึ่ง Harley-Davidson นี้เป็นหนึ่งในสองบริษัทผลิตมอเตอร์ไซค์ที่ยังคงดำเนินการอยู่ ลักษณะเด่นของรถบริษัทนี้คือรถที่มีลักษณะใหญ่ การออกแบบเฉพาะตัวและเสียงเครื่องยนต์ที่แตกต่างและโดดเด่นนั่นเองค่ะ Harley-Davidson เริ่มต้นในปีพุทธศักราช 2446 จากวิลเลียม ฮาร์ลีย์และอาร์เธอร์ เดวิสัน โดยก่อนหน้านี้ในปีพุทธศักราช 2444 ฮาร์ลีย์ได้เริ่มวางแผนในการนำเครื่อง 116 ซีซี มาใช้กับโครงจักรยาน และหลังจากนั้นในปีพุทธศักราช 2449 ทั้งคู่ได้ตั้งโรงงานขึ้น โดยถัดมาอีกปี หลังจากที่ฮาร์ลีย์ได้จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยวิสคอนซิน แมดิสัน เขาได้ขยายโรงงานเพิ่มเติม ในปีพุทธศักราช 2446 เป็นปีเดียวกับที่เฮนรี่ฟอร์ดตั้งฟอร์ดมอเตอร์ และเป็นปีที่พี่น้องตระกูลไรท์เริ่มบินเป็นครั้งแรก วิลเลียมฮาร์ลีย์และเพื่อนสองพี่น้องตระกูลเดวิสัน อาร์เธอร์และวอลเทอร์เดวิสัน เปิดตัว Harley-Davidson Motor Company พวกเขาได้ผลิตจักรยานที่ใส่เครื่องยนต์ประสิทธิภาพสูง ซึ่งสามารถพิสูจน์ตัวเองในการแข่งขันได้ แต่พวกเขาวางแผนที่จะผลิตเป็นยานพาหนะขนส่งมากกว่า ในช่วงปีเดียวกันนั้น C.H. Lang เซ็นสัญญาเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการครั้งแรกกับ Harley-Davidson ในชิคาโก เมืองที่กำหนดให้มีการจัดงานมอเตอร์เรซิ่งและเทศกาลยานยนต์ พี่น้องเดวิสันและวิลเลียมร่วมงานกันก่อตั้งโรงงานการผลิตครั้งแรก โดยต่อมาปีพุทธศักราช 2449 ได้ย้ายไปตั้งฐานการผลิตขนาดใหญ่ในมิลวอกกี้ รัฐวิสคอนซิน การสร้างชื่อเสียงของเดวิสันฮาร์ลีย์นั้นเริ่มสั่งสมมาเรื่อยๆ ยกตัวอย่างเช่นในปีพุทธศักราช 2451 ฮาร์ลีย์ประสบความสำเร็จในการทำลายสถิติ 188.234 ไมล์ต่อแกลลอน และได้รับการบันทึกสถิติว่ามีชัยถึง 7 ครั้งในสนามแข่งรถมอเตอร์ไซค์ปีพุทธศักราช 2453 และในปีพุทธศักราช 2455 มีตัวแทนจำหน่ายถึง 200 รายทั่วสหรัฐอเมริกา และ Harley-Davidson คิดประกอบจักรยานยนต์พ่วงข้างส่งเข้าแข่งขันจนได้รับรางวัลชนะเลิศเป็นครั้งแรกที่สนามไปพีคในปีพุทธศักราช 2459 และได้รับสิทธิ์ในการแข่งขันยานยนต์สนามอื่นๆ ครั้งแรกในพุทธศักราช 2465 ณ สนามในประเทศออสเตรเลียนั่นเองค่ะ กว่าจะได้เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ได้รับความนิยมและได้รับการยอมรับสูงสุดนั้นไม่ได้โด่งดังมาตั้งแต่ต้นนะคะ เพราะช่วงนั้นฮาวาร์ดโลเปอร์ได้พัฒนาพลังงานถ่านหิน และทำการพัฒนาจักรยานยนต์ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไอน้ำในปีพุทธศักราช 2401 และมีชาวเยอรมันได้พัฒนารถจักรยานยนต์ที่ใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นพลังงานติดตั้งกับจักรยานไม้ในปีคริสต์ศักราช 1885 ซึ่งระบุว่าเป็นช่วงเวลาในประวัติศาสตร์ที่มีการพัฒนาแบบควบคู่กัน ระหว่างเครื่องยนต์ใช้ก๊าซธรรมชาติกับเครื่องยนต์สมัยใหม่ อย่างไรก็ตามนะคะ ความเก่าและความเก่าของมันยังคงครองใจทุกคนอยู่ในตอนนี้ด้วยโครงสร้างที่สวยและสง่างามของมัน มีความโดดเด่นโดนใจนานกว่า 100 ปีมาแล้ว แต่หากพูดถึงราคาแต่ละคันก็คงสูงมากเหมือนกันค่ะ